สวัสดีครับพบกับช่องจ.จ๊อดวิเคราะห์บอลเช่นเคยนะครับโปรแกรมบอลวันพุธที่ 27 เมษายน 2515 เอาฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบรองชนะเลิศนัดแรก ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเบเยร์นมาให้ท่านได้ชม คู่นี้แข่งขันกันเวลาตี 2ผลงานนัดที่ผ่านมาครับฝั่งลิเวอร์พูลครับเจ้าบ้านเอาชนะเบนฟิก้ามาได้ครับด้วยประตูรวม 6-4 โดยนัดแรกครับลิเวอร์พูลออกไปเยือนเบนฟิก้าและชนะได้3-1 ส่วนนัดที่2ลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในบ้านเสมอกันไป3-3 ส่วนทางฝั่งบียาร์เรลครับไม่ธรรมดาครับพวกเขาผ่านทั้งยูเวนตุสและนัดล่าสุดครับผ่านบาเยิร์นมิวนิกมาได้ด้วยสกอร์2-1 โดยเกมแรกพวกเขาเล่นในบ้านแล้วชนะบาเยิร์นได้1-0 นัดที่2ออกไปเยือนบาเยิร์นครับสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเสมอบาเยิร์นได้1-1 สถิติการพบกันครับของทั้งสองทีมพบกันมา3ครั้งเป็นลิเวอร์พูลชนะ1ครั้งเบยาริลชนะ1ครั้งและอีก1ครั้งเสมอกันด้วยสกอร์0-0 โดยครั้งสุดท้ายครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเบยาริลได้3-0 ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกแต่ก็คงวัดอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นผู้จัดการทีมไม่ใช่คนปัจจุบัน มาดูที่สถิติของเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครโดยชนะไป3เกมและเสมอ2เกมโดย3เกมนั้นชนะรวดครับนัดที่ผ่านมาก็เปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป2-0 ส่วนสถิติการกินเดิมพันครับ5นัดหลังสุดชนะ3ครั้งเสมอ1ครั้งและแพ้เดิมพันไป1ครั้ง ส่วนสถิติฟอร์มเฉพาะในบ้านครับ5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ3เสมอ1และแพ้1ครั้งโดยสถิติการกินเดิมพันครับพวกเขายิงไม่ค่อยเกินลูกต่อครับมีสถิติการกินเดิมพัน1ครั้งที่กินเต็มและเสมอ1ครั้งนอกนั้น3ครั้งนี้แพ้เดิมพันทั้งหมด ส่วนมาดูกันที่ฟอร์มของบียาร์เรลครับ5นัดหลังสุดก็ไม่ได้น้อยกว่ากันครับโดยชนะไป3ครั้งและเสมอ2ครั้งยังไม่แพ้ไกลเช่นกันโดยสถิติล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเวลันเซียได้2-0 ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนสถิติการกินเดิมพันครับ5นัดหลังสุดใครตามวิยาเรลนี่รับทรัพย์ทั้งนั้นครับเพราะชนะถึง4นัดและแพ้เดิมพันไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนอีกสถิติหนึ่งก็คือการเล่นเฉพาะนอกบ้าน5เกมหลังสุดของวิยาเรลครับทำได้ไม่ดีครับโดยชนะ2ครั้งเสมอ1ครั้งและแพ้2ครั้งโดยแพ้กับเลวันเต้และคาดิสส่วนนัดที่ผ่านมาล่าสุดเล่นนอกบ้านชนะเกตาเฟ่ได้2-1 มาดูที่ความพร้อมของลิเวอร์พูลครับเจอเกนคล็อปจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยวันนี้จะใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดครับเพื่อชิงความได้เปรียบในการเล่นในบ้านเก็บชัยชนะไปก่อนนัดแรกโดยจะมาในระบบ 4-3-3 กองหน้าตัวเป้า3ตัวใช้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และลุยส์ดิอาซกองกลางยังเป็นคู่เดิมครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญและเตียโกอาคันตาลาคอยคุมจังหวะเกมส่วนความพร้อมของวิยาเรอันของกุนซืออูไนเอเมรีนัดที่ผ่านมาชนะเวเนเซียได้2-0 วันนี้จะมีผู้เล่นบาดเจ็บก็คืออาเบโตโมเรโนคนเดียวเท่านั้นลงเล่นในระบบ 4-4-1-1 กองหน้าตัวเป้าใช้อานาลดานยูมาเกรเนเวลและกองกลางตัวรุกครับที่คอยสร้างสรรค์เกมคือโจวานนี่โลเซลโซ ส่วนกองกลาง 2 ตัวครับที่คอยกุมจังหวะเกมคืออาเตียนกาปูและดานิเอลปาเรโคตอนนี้กำลังเข้าฝักอย่างเต็มที่พร้อมที่จะลงช่วยเกมเช่นเดิม ทัศนะวันนี้ครับลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงที่ท็อปฟอร์มผู้เล่นมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่นได้ทุกตำแหน่งถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ไร้เทียมทานวันนี้ราคามาต่อลูกครึ่งถือว่าไม่น่าเกลียดครับเพราะได้ลงเล่นในบ้านคงจะไม่รีรอครับเปิดเกมรุกใส่และก็ยิงประตูให้ได้เยอะที่สุด แต่อย่าลืมครับทางฝั่งของบียาเรลก็สุดยอดเช่นกันโดยการผ่านยูเวนตุสและก็บาเยิร์นมิวนิกมาได้ถือว่าไม่ธรรมดาครับเกมรับเขาเหนียวแน่นและก็มีเกมโต้กลับที่รุนแรงและก็เฉียบขาดทำให้บอลวันนี้ครับน่ารุ้นอยู่ฝั่งบียาเรลครับที่จะแพ้ไม่ขาดสกอร์น่าคาดว่าน่าจะอยู่ที่1-0หรือ2-1ทัศนะจอจอครับชี้ให้เล่นต่ำและลองบียาเรอันครับ จบกันไปแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ